รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เบบี้เดย์ เดอะซีรีส์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันกนกวรรณศรีวิสุทธิ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Club Baby Day The Series รายการที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงดูลูก ให้เขาเติบโตเป็นคนสมบูรณ์รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และก็สติปัญญา กับคุณหมออ้อมแอม แพทย์หญิง soontaree phoomsang ที่จะมาให้คำแนะนำและคำปรึกษาเกี่ยวกับการส่งเสริม ไอ คิว ให้กับลูกขอเชิญพบกับคุณหมอเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้คุณหมอมีสาระหรือคำแนะนำดีๆอะไรบ้างมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านกันบ้างคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณหมอก็มีเทคนิคและวิธี การดีๆนะคะที่ในการเลี้ยงเลี้ยงลูกให้เก่งและฉลาดมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะคะในวันนี้แน่นอนใช่ไหมคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีเวลามีลูกนี่ค่ะก็อยากให้เด็กเป็นคนที่เก่งและฉลาดนะคะ หรือเรียกกันง่ายๆเลยก็มี ไอ คิว ที่สูงใช่ไหมคะหรือบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะว่าเอ๊ะการที่คุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
จะมีลูกที่เก่งและฉลาดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเก่งมีความรู้ความสามารถใช่ไหมคะ หรือมีพันธุกรรมที่ดีนะคะแต่ถ้าสรุปว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ในระดับที่ปานกลางนะคะจะสามารถมีลูกเก่งและฉลาดได้ไหมนะคะวันนี้คุณหมอก็มีเทคนิคและวิธีการดีๆมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีคุณแม่จากทางบ้านสองท่านนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนะคะ ขอเชิญคุณแม่ทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่หญิงและก็คุณแม่เบนนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกกันนะคะ ขอถามคุณแม่หญิงก่อนเลยนะคะ ว่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกอย่างไรบ้าง แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างในการเลี้ยงลูกนะคะ
ค่ะสำหรับน้องภูผานะคะคุณแม่ก็จะดูแลเอาใจใส่ให้ความรักนะคะให้ความอบอุ่นแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องค่ะ น้องเนี่ยจะเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนะคะไม่งอแงเป็นเด็กที่มีเหตุผลเวลาคุณแม่บอกอะไรไปอย่างเงี้ยแกก็จะฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะส่วนปัญหาหลักๆของเขานะคะคือเขาจะเป็นคนที่พูดค่อนข้างช้าหรือติดอ่างอย่างนี้นะคะเวลาออกไปเล่นกับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็จะชอบล้อว่าน้องจะพูดเออเอออะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับ คุณแม่หญิงนะคะ ก็จะเลี้ยงลูกแบบง่ายๆแล้วก็แบบตามใจ แล้วก็จะไม่บังคับ แต่ปัญหาก็คือเหมือนน้อง เป็นคนติดอ่างแล้วก็แบบโดนเพื่อนล้อแล้วคุณหมอจะมีวิธีแก้ไขหรือส่งส่งเสริมพฤติกรรมอันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับปัญหาของน้องภูผานะคะ คุณหมอก็แนะนำให้คุณแม่นะคะ สื่อสารกับน้องให้มากขึ้นนะคะ โดยเลือกใช้คำถามที่ง่ายและกระชับนะคะ รวมถึงการออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ควรพูดในสิ่งที่เด็กสนใจค่ะ สนใจและเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของน้องนะคะ และคุณคุณแม่ควรเปิดโอกาสให้น้องได้เรียนรู้ทางภาษาที่เพิ่มเติมนะคะ ก็อย่างเช่นการเล่านิทาน การดูภาพนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคุณแม่ไม่ควรให้น้องดูทีวีมากเป็นเวลามากจนนานจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เด็กไม่เกิดพัฒนาการทาง ทักษะการพูดค่ะ และคุณหมอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณแม่ก็ควรฝึกพูดคุยกับลูกโดยการพูดคุย การฟังลูกอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามให้เหมาะสมกับพัฒนาการของลูกค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณแม่เบ้นนะคะ มีประสบการณ์การเลี้ยงลูกอย่างไรบ้าง แล้วก็พบเจอปัญหาอะไรบ้างในการเลี้ยงลูกค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะดิฉันจะไม่ค่อยมีเวลาว่างในการเลี้ยงลูกสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดิฉันต้องไปทำงานค่ะ ส่วนมาก ลูกของดิฉันก็จะอยู่กับคุณยายนะคะ แล้วก็ดิฉันจะมีเวลาว่างให้กับลูกก็ต่อเมื่อดิฉันเลิกงานแล้วค่ะ แต่ ลูกของดิฉันจะเป็นเด็กที่ร่าเริงนะคะแล้วก็มีความกล้าแสดงออกนะคะแต่พฤติกรรมของเขานะคะจะเป็นเด็กที่สมาธิสั้นค่ะแล้วก็ ชอบซุกซนค่ะ ชอบหยิบจับสิ่งของไปเรื่อยนะคะแล้วเวลาเขาทำการบ้านนะคะเขาก็ ทำการบ้านยังไม่เสร็จนะคะแล้วก็เขาไปสนใจสิ่งของอย่างอื่นแทนนะคะ
สำหรับคุณแม่เบ้นนะคะ จะเลี้ยงลูกแบบ ง่ายๆเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนมากจะอยู่กับคุณยาย คุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่ปัญหาที่พบก็คือน้องจะเป็นเด็กที่มีสมาธิสั้นนะคะ เหมือนสนใจแล้วก็ได้แป๊บเดียวก็ไปเหมือนเบื่อง่ายนะคะ แล้วคุณหมอจะมีวิธีส่งเสริมหรือแนะนำเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้อย่างไรคะ
สำหรับปัญหาของน้องแตงกวานะคะ คุณหมอขอแนะนำให้คุณแม่นะคะคิดไว้เสมอเลยนะคะว่าการที่ลูกเราไม่ทำตามในสิ่งที่เราบอกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเด็กเขายังไม่มีสมาธิในในสิ่งที่เราพูดไปนะคะ ดังนั้นคุณคุณแม่ควรมาปรับปรุงวิธีการสื่อสารกับลูกนะคะ หามุมสงบสงบที่บ้านนะคะสำหรับเด็กเพื่อให้เด็กเกิดสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มีการสื่อสารที่สั้นและกระชับชัดเจนกับลูกนะคะ หากไม่แน่ใจก็ให้ก็ให้เด็กค่ะทบทวนในสิ่งที่คุณแม่สั่งไปนะคะว่าคุณแม่สั่งอย่างนี้อย่างนี้นะคะ น้องทำแล้วก็ทบทวนว่า คุณแม่สั่งอะไรไปคะน้องน้องแตงกวาใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็มีความต้องมีความเข้าใจในพฤติกรรมของลูกนะคะ ว่าน้ มีสมาธิสั้นควรจะทำยังไงกับน้องนะคะและที่สำคัญเลยคุณแม่ไม่ควรจับกลุ่มเด็กที่มีปัญหาคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณแม่ควรจะที่จะใจเย็นกับพฤติกรรมของลูกนิดนึงนะคะ แล้วก็เชื่อและคุณแม่ก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่าลูกของตัวเองสามารถพัฒนาได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ
ค่ะสำหรับคุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำกับคุณแม่ทั้งสองคนนะคะในการส่งเสริมพัฒนาการของลูกไปแล้วนะคะแล้วคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งเสริม ไอ คิว ไหมคะ
สำหรับคุณหมอนะคะก็มีสาระดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะก่อนจบรายการนะคะว่าการที่จะเลี้ยงลูกให้เก่งและฉลาดได้นั้นนะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เก่งและฉลาดแต่ก็กลับมีลูกที่ไม่ฉลาดและเก่งนะคะหรือบางรายอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ฉลาดและไม่เก่งนะคะแต่ก็มีลูกที่เก่งและฉลาดได้นะคะให้เห็นเป็นบ่อยครั้งนะคะการที่ลูกของท่านจะเก่งและฉลาดได้นั้นนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่เพียงแค่พันธุกรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่เกิดจากหลายปัจจัยนะคะก็อย่างเช่น สภาพแวดล้อมบริบทที่เด็ก อาศัยอยู่นะคะแล้วก็บุคคลใกล้ชิดกับตัวเด็กนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะก็คือวิธีการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะที่ส่งเสริม ทักษะด้าน ไอ คิว ของเด็กนะคะคุณพ่อคุณแม่เองนะคะที่ ถูกต้องและเหมาะสมกับพัฒนาการวัยของเด็กนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ที่มีความรู้ความเข้าใจในพัฒนาการและความต้องการของเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็จะส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้ถูกทางนะคะก็จะช่วยให้เด็กมี ไอ คิว ที่สูงขึ้นและเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณหมอก็ขอฝากนะคะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ในในวันนี้นะคะทั้งสองท่านนะคะ และคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่นะคะเป็นกำลังใจในการเลี้ยงดูลูกหรือบุตรหลานของท่านให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าต่อไปค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะวันนี้ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เทคนิควิธีการส่งเสริม ไอ คิว ให้กับลูกนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนะคะรายการของเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะรายการ Club Baby Day The Series นะคะก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางช่องคาราเมลหมายเลขห้าสิบเก้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ